สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสารดามณีศรีสยามค่ะ
โอ้โหเลิศมากแม่เพิ่มคำว่าสีสยามนะคะโอ
เลิศนะ แหมก็ธรรมดาราคาปีใหม่แล้วนะคะเราก็ต้องเพิ่มคำว่าสีสยามนะคะปี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
2565 นะคะ
ใช
ก็ต้องมีแต่เรื่องปังๆเฮงๆอ่ะ
่ และแน่นอนนะคะเราก็ต้องมีเรื่องของการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะแม
โอ้โห่สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะเราจะหาเงินได้มากได้น้อยนะคะถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะโอ๊ยนอนติดเตียงไม่เอานะ
ค่ะ จริง
วันนี้นะคะสำหรับสมุนไพรกระชายขาวนะคะสามารถดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะ
เสริมภูมิต้านทานต้านเชื้อโควิดนะคะหรือไวรัสต่างๆค่ะรับประทานครั้งละ1เม็ดนะคะแค่นั้นเองค่ะซื้อเป็นของฝากของขวัญวันปีใหม่ได้โปรโมชั่นนะคะสุดคุ้มซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีก1กระปุกนะคะปกติ720 บาทคุณจ่ายเพียง499 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมอีก10แคปซูลปกติ 1,540 บาทคุณจ่ายเพียง990 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอให้แทนนี่เลยค่ะ
ค่ะ
0946142292 ค่ะ
อ่ะ
0948971111 บริการค่าจัดส่ง
นี่ค่ะ
วันนี้ค่ะเริ่มต้นเปิดศักราชกันด้วยหนุ่มหล่อคนนี้เป็นพระเอก
ค่ะ
GMMTV ที่หนูแบบว่าโอ้โหตัวจริงหล่อมากแม่
จริงค่ะ
น้องจอร์จเวอาหลายคนจอร์จไหนจอร์จที่เล่นกับพี่นุ่นวรนุชแล้วเขาแจ้งเกิดอ่ะ
โอ้โหค่ะ
นะคะล่าสุดค่ะเขารับบทในซีรีส์เรื่องพี่ช้างค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นคนบ้ามวยด้วยนะฉันอยากดูมากเลยแม่เพราะว่ามันถอดเสื้อแบบโชว์ซิกแพคตลอดเลยละค่ะเพราะว่าตัวจริงเขาชอบต่อยมวยจริงๆด้วย
ค่ะ จริงแม่ก็อยากดู อ่ะ ฮะ
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเราไป
ว้าว
โยนความหล่อกันเลยนะคะสำหรับน้องจอร์จเวอาอุ้ยหล่อจริงไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ครับตัวพี่ช้างเป็น คนบ้ามวยครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบบเหมือนจอร์จเลยจอร์จดูมวยทั้งวันคุยเรื่องมวยเนี่ยคุยได้ตลอดเลยเมื่อก่อนชอบบาสมากตอนนี้ชอบมวยมากๆใช่แล้วก็เหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดมั้งเราต่อยมวยจนได้แบบเล่นซีรีส์ที่เป็นมวยเลยอะ <laughs> อ๋อไม่ครับเพิ่งทราบว่าจะได้เล่นเรื่องนี้น่าจะยังไม่ถึงเดือนเลยครับ มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นกระทันหันนิดนึงเพราะว่าทาง GMM เขาเห็นตัวเรื่องนี้มาพอดีแล้วเห็นว่าเขาเห็นเป็นจอร์จก็เลยแบบเอามาทำเป็นซีรีส์ครับใช่ ชื่อเรื่องพี่ช้างครับ พี่ช้างครับ ตัวละครชื่อช้าง ใช่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักระหว่างพี่ช้างกับน้องหนูก็คือน้องเลิฟนะครับที่เรา เป็นใช่ที่เราอ่ะเป็นน้องสาวของเพื่อนที่เขาฝากมาดูแลแล้วเราก็เป็นนักมวยที่เก่งมากๆมีพ่อทำค่ายมวยอยู่แต่ว่าเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตสบายๆต่อยมวยไปวันๆก็เอาแต่ต่อยมวยดูมวยใช้น้องคือเพื่อนฝากให้มาดูแลแต่เราอ่ะเอามาเป็นเบ๊เอาไปใช้ซื้อกับข้าวเอาไปใช้ทิ้งขยะอะไรเงี้ยครับแต่พอเวลามันผ่านไป น้องเขาก็โตขึ้นแล้วความผูกพันที่อยู่กันมานานมันก็ทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกอะไรกับน้องหรือเปล่าตัวน้องเองก็เหมือนกันครับใช่แล้วเราก็เป็น love story ที่แบบมีอุปสรรคในเรื่องของ เราจะไปแข่งด้วยแล้วก็เลยท้าว่าถ้าสมมุติเราต่อยมวยชนะเนี่ยก็เป็นแฟนพี่ปะล่ะอะไรเงี้ยใช่ครับพอรู้ว่าได้แบบต่อยมวยบอกจริงเหรอครับพี่เอ้ยดีดีดีแล้วเราก็ คือ มี moment ที่ถ่าย teaser อยู่แล้วก็หลังจากต่อยมวยเสร็จนะครับแล้วก็แบบเรารู้สึกแบบ เฮ้ยเราดูหนังที่เกี่ยวกับต่อยมวยมาเยอะมากแล้วเราก็ไม่นึกว่าเราจะได้มาเล่นเองเลยก็รู้สึกแบบ มันดีใจมากๆมันอ้ำอึ้งบอกไม่ถูกเลยครับใช่ ฟินฟินเขาให้ต่อยอยู่3 ชั่วโมงก็ต่อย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 อยู่นั่นแหละใช่ปกติผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แต่คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีนิยายมาก่อนนะครับใช่แล้วก็ตัวน้องหนูเนี่ยก็ตัวเล็ก ตัวพี่ช้างก็คือสูงโปร่งแบบเป็นล่ำๆมาเลยมันก็คือตรง character ครับใช่ น้องก็น่ารักมากแล้วน้องก็ตื่นเต้นมันก็เราเองก็เป็น เรื่องแรกที่แบบ ได้มีโอกาสเล่นกับน้องรุ่นน้องนักแสดงรุ่นน้องที่ แบบเหมือนก็ที่ผ่านมาผมจะได้เล่นกับรุ่นใหญ่ๆที่เขามีความสามารถที่เขามีเครดิตอยู่แล้ว ในวันนั้นที่อย่างเช่นพี่นุ่นวรนุชเขามาช่วยเราอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเป็น เหมือนกันก็คือแบบเฮ้ยมาช่วยถ้าสมมติน้องเขา ไม่มั่นใจหรือว่าสงสัยอะไรยังไงเราก็คือเอ้ยไปเป็นทีมช่วยให้น้องแบบ relax อะไรเงี้ยครับใช่เพราะไม่ครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของผมกับน้องเลิฟแล้วก็พี่หนุ่มที่จะต้องค่อยๆช่วยกันไป ว่าเราจะทำยังไงก็คงไม่ได้ถอดเสื้อตลอดหรอกนะคงตอนอยู่สนามมวยแหละอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มี ในรั้วมหาลัยหรือตัว โรงเรียนของน้องหนูเองที่น้องเขายังเรียนมัธยมปลายอยู่อะครับแล้วก็เดี๋ยวมี น้องมิกใช่ไหมฮะที่เรื่องแรกของน้องก็เลยที่จะมาเป็นศัตรูหัวใจของน้องหนูเป็นเพื่อนสนิทน้องหนูแล้วนี่ก็จะหึงเลยหึงเลยใช่เอาจริงตอนถ่าย Player นี่แหละครับ ใช่ตอนถ่าย Player รู้สึกว่า พอได้อยู่กับบรรยากาศที่มันแบบสนุกทุกคนที่แบบเฮฮาพร้อมที่แบบผมถ่ายกันถึงตี 2ทุกคนยังเฮฮากันอยู่เลยเพราะว่า มันเราอ่านบทแล้วเราก็ enjoy กับมันอะไรเงี้ยครับพอเราได้ทำสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยมันเหมือนมีความแบบเหมือนมาอยากมาทำงานอยากมาโรงเรียน มัน happy ทุกอย่างมันก็ดีไปหมดครับเราก็เลย enjoy กับการถ่ายซีรีส์มากๆตอนนี้
โอ้โหหล่อมาก
เลิศนะคะแล้วก็เรื่องนี้มีวินเมธวินด้วยนะแม่
หล่อไม่ไหว โอ้ไม่ไหวจริงๆนะคะต้องบอกเลยนะคะนักแสดงรุ่นใหม่ขึ้นลูกใหม่เนี่ยปีนี้นะคะต้องจับตามองหลายคนเลยนะคะ
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกว่าคลื่นลูกเก่านะคะก็ค่อยๆก้อยฝั่ง
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดไม่มีการพัฒนาแต่ถ้าเกิดขึ้นลูกใหม่เนี่ยเขามาแรงจริงๆนะคะต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ
จริง อ๋อ ใช่ แต่เมื่อสักครู่แก้นิดนึง
ว่า
น้องเมย์ไม่ได้เล่นน้องมิกซึ่งเป็นน้องเมย์เป็นน้องชายของน้องเมย์ทวินน่ะเล่น
อ๋อ เล่นใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องพี่ช้างค่ะ
อ๋อ อะมาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะการเวลาไม่สามารถฆ่าเขาได้ค่ะคุณป้องณวัฒน์
ค่ะ โอ้พี่ป้อง
โอ้โหดังมากในจีน
หล่อมากเขามีละครกับ GMMTV นี่
นี่แหละค่ะซุปตากับย่าอ่อนนะคะและก็ทางช่องวันนะคะคือเรื่องสายรุ้งกับแซมมี่ค่ะส่วนซุปตากับย่าอ่อนเนี่ยเล่นกับน้องเจนรมิดาค่ะเขาบอ้กว่า2บทเนี่ยแตกต่างกันนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ โอ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและอยากจะทิ้งแต่ปีใหม่อยากจะทำอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณป้องณวัฒน์กันเลยค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็มีละครนี่กับจีแบบนี้มางานนะซุปตากับย่าอ่อนนะครับแล้วก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งของช่องวันนะเรื่องสายรุ้งเล่นกับน้องแซมมี่คาเบลนะฮะอันนี้เล่นกับน้องเจนครับผมก็ยังไม่ได้เริ่มเปิดกล้องนะเปิดถ่าย teaser ไปวันเดียวนะครับ ก็ดีครับเป็นบท ก็ตามชื่อเลยซุปตากับย่าอ่อนก็คือพระเอกนางเอกจะอายุห่างกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ว่าไม่ได้เป็นดารานักแสดงที่ดังมากแล้วก็ยังไม่แต่งงานคุณไว้นะแล้วก็ครับแล้วก็จะมาเจอกับน้องที่เป็นน้องฝึกงานอะไรเงี้ยซึ่งแม่เขาซึ่งเล่นโดยพี่นิโคนะฮะก็เหมือนกับ แม่เขาเป็นแฟนคลับเราเหมือนแฟนคลับ รุ่นแม่ครับแต่เรามาเจอเราก็จะเป็นเรื่องของก็แบบ romantic comedy ดราม่ามีทุกอย่างก็น่าจะสนุกดีครับจริงๆก็อยู่ในเครือเราอยู่แล้วนะ GMMTV นะครับแต่ก็จริงๆอยู่ในเครือใกล้แต่ก็แปลกใจเหมือนกันไม่เคยเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ครั้งแรกก็ดีครับได้มาเจอทีมงานใหม่ๆนักแสดงน้องๆอะไรเงี้ยก็ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรเราเจอคนใหม่ๆเราก็จะแบบได้ เรียนรู้ฝีมือจังหวะอะไรดีครับดีครับก็สวยเซ็กซี่ตามสไตล์นะครับแล้วก็เป็นคนเล่นแสดงที่เล่นเก่งนะครับเพราะว่าจะเข้าฉากด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหนึ่งในยอดฝีมือคนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเรื่องนี้เป็นดราม่าหนักๆเลยนะครับแล้วก็บทเขาก็จะยากมากเพราะว่า เขาเล่นหลาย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 มากอะไรเงี้ยบทนั้นบทนางเอกหนักอยู่ครับแล้วน้องๆก็ทำได้ดีครับก็ดีครับอย่างเช่นเคยเหมือนที่บอกได้ร่วมงานกับนักแสดงที่เราไม่เคยร่วมมาก่อนเนี่ยมันจะดีเราจะได้แบบเรียนรู้จังหวะฝีมือกันอะไรกันครับ จริงๆนะการเป็นนักแสดงเสน่ห์มันก็คือได้เป็นอะไรที่เราไม่เคยเป็นนะเนาะแปลว่าเราบทอะไรก็ได้ที่มันเราไม่เคยเล่นผมว่านั่นมันมีเสน่ห์หมด ใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องแบบ เล่นบทคนบ้าไม่เกี่ยวหรอกคืออะไรก็ได้ที่เราแบบไม่เคยเป็นอ่ะผมว่ามันก็น่าลองหมดครับก็ปกติครับเพราะว่าเราก็ทำตอนรับบทมาก็ทำให้เต็มที่ถ้าคนติดภาพแสดงว่าเราก็แสดงว่าอ่ะผู้ชมอาจจะอินก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ ก็ทำเต็มที่ทุกบทอยู่แล้วนะครับครับก็จะมีซีรีส์อย่างที่บอก2เรื่องนะครับอย่างช่อง GMMTV ก็ซุปตากับย่าอ่อนนะฮะและเรื่องอย่างช่องวันกับ แซมมี่เรื่องสายรุ้งครับผมปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ
ยอดจริงๆพี่ป้องสุดหล่อเลย
แล้วบอกว่าการเวลาฆ่าเขาไม่ได้นะ
จริงพี่ป้องหล่อตลอดเลยอ่ะ
ที่แม่จีนเนี่ยแม่จีนเนี่ยก็เป็นแบบโอ้โหแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะ
ค่ะ เขาดังใช
ไป่จีนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณป้องณวัฒน์คุณมาริโอเมาเลอร์
คุณสนยุค ดังมาก
คือแบบว่าต้องมีการ์ดนะคุณ
ใบเฟิร์นด้วยคนหนึ่งจริง
จริงเวลาไปแบบว่าลง airport นี่ต้องมีการ์ดคุมแบบว่าเหนียวแน่นเลยนะเป็น 20 คนนะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ ปังไม่ไหว
อยากเป็นแบบนั้นมั่งอ่ะ
ไม่เอาเป็นแบบนี้แหละแม่ดีแล้วนะคะ
โอ้อะ
มาดูกันต่อกับมายาซีมาของเรานะคะวันนี้จะพาไปสัมผัสราชินีเพลงป๊อปอานิต้า
ค่ะ โอ
ต้องบอ้กว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่หลายคนจับตามองค่ะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องแอนิต้านะคะก็เป็นค่ายของ
ค่ะ
Sony Pictures ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะถ่ายทอดเรื่องราวนะคะชีวิตของราชินีเพลงป๊อปฮ่องกงเหมยเยี่ยนฟางหรือว่าแอนิต้าเหมยนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเหมยเยี่ยนฟางเนี่ยเป็นเสียชีวิตไปแล้วนะคะตั้งแต่ปี
โอ้ จริง
2003 ค่ะเหลือไว้เพียงแต่ความโด่งดังแล้วก็เสียงเพลงอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอนะคะจนถูกยกว่าเป็นราชินีเพลงป๊อปของเกาะฮ่องกงค่ะซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งวงยุคทองของวงการดนตรีป๊อปแล้วก็ภาพยนตร์ฮ่องกงในยุค
ค่ะ อืม ค่ะ
80 แล้วก็ 90 ค่ะเธอเริ่มต้นร้องเพลงนะคะตอนอายุเพียงแค่4 ขวบนะแม่แล้วก็กลายเป็นนักร้องที่โด่งดังมากค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวส่วนตัวที่ผสมปนเปทั้งสุขและเศร้านะคะใฝ่ฝันและความมุ่งมั่นในการทำงานผ่านฝีมือการกำกับของเหลียงหยงหมั่นค่ะโดยมีดารานางแบบสาวน้องใหม่ในวงการนะคะหลุยหวังค่ะมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเหมยเยี่ยนฟางพร้อมด้วยคนนี้โอ้โหพระเอกหล่อมาก
กูเทียนเร่อ
แสดงเป็นเอ็ดดี้นะคะเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวแล้วก็ที่ปรึกษาคนสนิทของเธอค่ะแม่ยังไม่จบใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะหลินเจี้ยตงนะคะรับบทสำคัญในฐานะผู้จัดการส่วนตัวของค่ายเพลงในนามนะคะ Capital นะคะ Artist
Artist Record
Records นะคะหากใครชื่นชอบนะคะบทเพลงและอยากสัมผัสเรื่องราวชีวิตนะคะของเหมยเยี่ยนฟงนะคะเหมยเยี่ยนฟางนะคะราชินีเพลงป๊อปราชินีของฮ่องกงนะคะ
ค่ะ ฟังแม่ ค่ะ
เรียกได้ว่านะคะคือผลงานที่พาคุณย้อนสัมผัสเรื่องราวอันแสนพิเศษที่ทำให้คุณหลงรักผู้หญิงคนนี้มากๆจะฉายนะคะพร้อมกันในโรงภาพยนตร์นะคะวันที่
ค่ะ
6 มกรานี้นะคะทุก่โรงภาพยนตร์ค่ะ
ใช ก็ติดตามดูได้นะคะก็ช่วงนี้โรงภาพยนตร์กลับมาคึกคักแล้วแต่ว่าก็ย้ำเตือนนะคะว่ามาตรการการป้องกันโควิดก็เข้มข้นจริงๆแล้วตามโรงหนังเนี่ยเวลาเราดูเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องรีบมาฉีดแบบแอลกอฮอล์เลยนะแม่เพราะเขากันไว้ก่อนไง
จริงค่ะ ฆ่าเชื้อ กันไว้ก่อนดีแล้วแล้วก็ยังเว้นระยะห่างนะคะแต่เรื่องนี้ยังไงน่ะแม่ก็ต้องไปดู
เว้น ใช่เพราะมันเป็นยุคคุณแม่เลย
ว้าย แต่เรารู้จักเขาตั้งแต่เราเด็กๆเราชอบมากเลยนะคะแล้วก็ชื่นชอบว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะคะ
หรอโอ้แต่หนูไม่ทัน โอ้ ค่ะ เป็นดีว่า ใช่อ่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะก่อนท้ายรายการของเราเราจะมีสาวๆนะคะ BNK48 นะคะมาอวยพรให้กับรายการของเราแล้วก็ช่องของเราด้วยค่ะวันนี้น้องแจ็คกะรีนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะค่ะ ก็วันหยุดยาวนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนไปไหนเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะ ขอ
ค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ขอให้การงานการเงินนะคะ ปังปุริเย่ไปเลยค่ะ
โอเค
Happy New Year ค่ะ